โอ้ก็ขอบคุณปายครับ เพราะว่า นุกมาอยู่ในค่ายหนึ่งปีเต็ม นุกไม่มีอะไรเลย กินอดอดอยากๆแล้วก็กระแสใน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 การเป็นนักร้อง ติดลบด้วยพี่จนกระทั่งได้มาเจอกับคู่บุญคนนี้แหละครับได้มาเจอกับปาย แล้วก็ได้ทำ TikTok กันหลายๆอย่างที่ที่พี่พี่ FC ได้เห็นนั่นแหละ ก็เกิดกระแสขึ้นมา ก็ต้องขอบคุณปายมากๆถ้าไม่มีปายเข้ามาในชีวิตนุกคือนุกจะพูดตลอดเลยว่าปายเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์อีกหนึ่งตัวที่มาเติมเต็มในชีวิตนุก อันนี้อันนี้อันนี้จริงๆครับถ้าไม่มีปาย กล้าพูดเลยว่าคงจะไม่มีนุกธนดลหรอก หรืออาจจะมีอยู่แต่พี่ๆอาจจะไม่รู้จัก
นุ๊กธนดลคือเพื่อนคนหนึ่งที่รักมากที่สุด เป็นคนที่ คอยผลักดันปายมาตั้งแต่ก้าวแรกของการขึ้นเวที คอยให้กำลังใจฝึกสอนร้องเพลง เป็นคุณครูคนแรก เป็นคนแรกที่ทำให้ปายกล้าจับไมค์ร้องเพลง แล้วก็คนเป็นคนที่คอยสอน ปายทั้งในการหน้าเวทีเราจะต้องทักทายอย่างนี้นะปายมันเป็นอย่างนี้บนเวที แล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ เป็น เป็นคนที่ ถือว่าเป็นแบบอย่างในชีวิตของปายคนหนึ่งเลย คือเขาไม่เคยลืมว่า เขามายืนอยู่จุดนี้เขาจะต้องการอะไร เพื่อต้องการให้ครอบครัวสุขสบาย แล้วก็เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขา ผลักดันทุกคนเลยพี่ ทั้งในค่าย ทั้งในค่ายแล้วก็พี่ๆทุกคนในเครือ ในเครือทั้งในครอบครัวเขาเขาคือ ทุกคน แต่ไม่เปรียบเสมือนของปายเขาคือฮีโร่เขาคือฮีโร่คือเพื่อนที่ผมรักมากที่สุดครับ
นุกไม่มีสเปค ขอแค่คุยกันเข้าใจ และรู้ใจกันมองตารู้ใจก็พอแล้ว แต่ปายก็น่ารักปายเขาเป็นคนที่นิสัยดี นุกจะพูดตลอดเลยนิสัยดี ไม่ได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือช่วยเหลือทุกๆคนไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนคือปิดทองหลังพระ ปลายๆเลย ใช่ครับทุกๆอย่างเขาเขาเขาเพียบพร้อมแล้วดีหมด
เขาคือฮีโร่เขาคือฮีโร่คือเพื่อนที่ผมรักมากที่สุดครับทะเลาะกันบ้างไหมน้อยมากพี่ทะเลาะกันอาจจะไม่เคยอาจจะมีอาจจะมีแบบว่าแซวๆกันเล่นๆเฮ้ยร้องเยอะหน่อยวันนี้เสียงไม่ไหวอะไรแบบนี้เฉยๆเป็นเพียงการร้องเพลง ก็ต้องรอดูต่อไปครับก็ต้องรอดูต่อไปครับ <laughs>